เทศบาลนครหัวหินเปิดให้ลงทะเบียนร้านค้าโครงการคนละครึ่งพลัสพรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะ วันที่ 30 ตุลาคม 2568 ที่สำนักงานเทศบาลนครหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายจิรวัฒน์ พางมณี ปลัดเทศบาลนครหัวหินเปิดเผยว่า จากที่นายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้กำหนดให้เทศบาลนครหัวหินเป็นจุดรับลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำหรับร้านค้า ซึ่งเปิดให้บริการตามนโยบายมา 3 อาทิตย์แล้ว ซึ่งอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายก็จะหมดเขตให้ลงทะเบียนในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลนครหัวหินกับอำเภอหัวหิน ที่จะได้ไม่ต้องไปแออัดที่ธนาคารกรุงไทยสาขาหัวหินกับสาขาในห้าง ส่วนที่เทศบาลก็ได้รับความสนใจจากประชาชนมาใช้บริการจำนวนมาก วันหนึ่งก็ประมาณ 160 ร้าน พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายก็ยังมีคนมาใช้บริการมาลงทะเบียนร้านค้าอยู่เรื่อยๆ เมื่อวานวันที่ 29 ตุลาคม 2568 เป็นวันแรกของการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัส จากการสอบถามก็ยังมีร้านค้าหรือคนใช้บริการยังน้อยอยู่ ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่แน่ชัด แต่เข้าใจว่าน่าจะยังไม่เป็นช่วงของวันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์ เพราะหัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่มาใช้จ่ายใช้สอยกัน หรือร้านค้าอาจยังไม่เรียบร้อย เพราะบางร้านค้าเข้าใจว่าตัวเองเคยลงทะเบียนแล้วสามารถใช้ได้เลย วันแรกก็มีหลายร้านที่เข้ามาถามว่าทำไมร้านเราใช้ไม่ได้ จริงๆ ร้านค้าอาจจะต้องมาลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสใหม่ หรือมาทบทวนบัญชีใหม่ บางทีบัญชีอาจจะไม่เดินไม่เคลื่อนไหวก็เลยทำให้ไม่เข้าโครงการ นี่อาจจะเป็นปัญหาแรกหรือร้านค้าเก่าๆ อาจเข้าใจว่าเรามีสิทธิ์เดิมอยู่แล้ว สามารถเข้าโครงการได้แต่จริงๆ ต้องมาลงทะเบียนหรือมาฟื้นฟูระบบใหม่ อยากเชิญชวนประชาชนชาวหัวหิน มีร้านค้าหลายร้านเริ่มลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสแล้ว ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ได้แล้ว ก็ไปใช้บริการตามร้านค้าที่ลงทะเบียนไว้ ร้านก็จะมีป้ายติดที่หน้าร้านว่าร้านนี้เข้าร่วมโครงการ เพื่อเป็นการส่งเสริมนโยบายของรัฐบาลและเป็นการช่วยชาติ ช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อน โครงการคนละครึ่งเป็นนโยบายที่ดีของรัฐบาล ก็อยากเชิญชวนทุกคนไปใช้บริการคนละครึ่งพลัสในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกัน
ก็อยากเชิญชวนผู้ประกอบการนะครับที่อยากเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ ที่สามารถคนที่ประชาชนที่สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้สิทธิ์เนี่ยก็สามารถมาเข้าร่วมกับร้านค้าเราได้ สิ่งแรกคือท่านต้องมาร่วมโครงการโดยเตรียมเอกสารคือ 1 บัตรประชาชน ถ่ายรูปหน้าร้าน แล้วก็รูปตัวเองที่ติดหน้าร้านมา รับรองสำเนามา แล้วก็บุ๊กแบงก์กรุงไทยที่เคลื่อนไหวอยู่ แล้วก็โหลดแอปถุงเงินที่เทศบาลนะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายที่จังหวัดกำหนดเทศบาลเป็นศูนย์ One Stop Service นะครับก็อยากเชิญชวนร้านที่ยังไม่เข้าโครงการรีบมาดำเนินการพรุ่งนี้นะครับเราเปิดตั้งแต่ 8:30 นถึง 4:30 นนะครับแต่วันนี้ถ้ามีเยอะก็อาจจะคุยทางธนาคารว่าอาจจะขออนุญาตผ่อนไปเต็มที่ที่ใครมาจนจบรายการนะครับก็อยากเชิญชวนครับสนับสนุนนโยบายรัฐบาล